สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เรามาประเดิม กันด้วย การเติมหมึก Epson แล้วก็ดึงเครื่องมันขึ้นมา แกะสีฟ้าออกให้หมด แล้วก็ รอแป๊บหนึ่ง พากไม่ทัน แล้วก็มาแกะมันออกมา แกะแล้วก็ต้ม เติมยัง ยังไม่เติม เติมแล้ว เติมแล้ว วิธีจับสี ว่ามันหมดหรือไม่หมดนะคะ จับลงไปที่ก้นขวดมัน ถ้ายังสั่นอยู่ก็แปลว่า ยังไม่หมด ถ้าไม่สั่นแล้วก็แปลว่าหมดแล้ว แต่ของ Epson อ่ะ มันต้องเติมรอบสุดท้ายก่อนจะปิดเครื่อง เพราะว่าสีมันจะลดลง
เนี่ย แล้วก็เตรียมเทสเครื่องให้ลูกค้า เนี่ย จบแล้ว บ๊ายบาย